หวยลาวพัฒนานะคะวันศุกร์นะคะ ผลออก 761622 ท่านผู้ชมก็ต้องขออภัยนะคะ ก็ต้องขออภัยจริงๆ8มาเยอะๆไม่มาเลยนะคะน่าเสียดายมากเนาะ เสียดายจริงๆนะคะเบิ้ลมาจริงๆนะคะ น่าเสียดายจริงๆน่าเสียดายจริงๆนะคะ ต่อนะคะวันที่29นะคะตรงกับวันจันทร์นะคะท่านผู้ชม นี่คือตัวเลขที่มาในสูตรนะคะ ตัวเลขที่มาในสูตร ก็ต้องขออภัยนะคะสูตรน่ะเข้าอยู่นะ จะพูดถึงว่าน่ะเข้ายาวเลยนะ 4-5 งวดเลยนะในสูตรอะ จริงแต่ว่าก็คือเห็น8มาเยอะไงคะท่านผู้ชมก็เลยจับ8มาก็ต้องขออภัยจริงๆนะคะจริงๆแต่ว่าสูตรเข้าตลอด73ก็มานะ อ่ะไปดูย้อนหลังนะคะท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นกับแอด อ่ะนี่คือตัวเลขที่มานะคะ ตัวเลขที่มา จะเน้นยังไงอะ เอาอย่างนี้แอดจับตามหลักให้เนาะถ้าคือชนกัน หมายถึงว่าตัวเลข ที่ชนกันนะคะท่านผู้ชม โอ้ย เอาคือโอยเหรอปะที่นี่ สูตรก็เป็นแค่เพียงแนวทางนะคะก็มีเข้ามีหลุดนะคะท่านผู้ชมก็ต้อง ขออภัยจริงๆนะคะ เนาะ แต่ว่างวดนี้7ก็ ไอ้นี่อยู่นะท่านผู้ชม อ่ะระวังนะคะตามหลักของเราเลยนะคะ เด่นสุดๆของเรานะคะ เด่น 1นะคะ สำหรับใครรูดวิ่งนะคะ ให้1และ7นะ1และ7นะคะ ให้ชอบสุดๆนะคะ ให้ชอบสุดๆ โอ้ย เดี๋ยวเราจะจับยาวเลยนะคะท่านผู้ชม จับยาวเลยเนาะ เดี๋ยวเราก็เน้นให้อีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้ตามความชอบของแอดเองนะท่านผู้ชม ตามความชอบของแอดเองนะ เราก็โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมด้วยนะคะ ก็ ในสูตรอะเข้าแต่ว่าจับหลุดมา2งวดแล้วนะคะ ก็ต้อง ขออภัยจริงๆนะคะ เพราะว่าเลขเด่นอะมาเยอะนะคะ ก็ ทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนาจริงๆนะคะท่านผู้ชม โอ้ยก็ เสียใจนะคะ เพราะว่าเรา อยากให้ถูกจริงๆนะคะท่านผู้ชมอยากให้ถูก จริงๆนะคะ ตัวนี้ก็คือผลออกนะคะงวดที่ผ่านมาเนาะ เบิ้ลมานะคะ แต่ไม่เบิ้ล88แล้วนะ มา22เนาะ แอดฝันเห็นคนตาย แต่ว่ามาออกอะไรวันเกิดของตัวเองนะคะ ก็ งงอยู่นะ เนาะ ฝันก็ไม่อันนี้แล้วนะท่านผู้ชม ฝันก็ไม่เท่าไหร่แล้วนะ ไปดูนะคะ ตัวเลขมาตลอดนะ จับไม่เข้าอ่ะนะคะท่านผู้ชม อ่ะ งวดนี้ชุดเดียวนะคะ 710 และก็ 10 นะคะ ก็จับตามความชอบของตัวเองนะคะ แต่ว่าตามหลักแล้วนี่ เลขอาจจะไม่เรียงหน่อยนะ มี 17 10 13 14 แต่ว่าก็คือชอบเนาะ ความชอบของตัวเองไง ชุดเดียวเลยนะคะ เพราะว่าแอดจับหลุดมาไง แอดก็เสียใจแบบ ถ้าคือ อยากเน้นๆให้เลยอ่ะ เน้นๆเลยอ่ะ อ่ะ เนี่ย เน้นๆเลยนะคะ เม็ดเดียวเลยนะ จะเขียนว่ายังไง ไม่เขียนนะ ตีกรอบให้เลย อ่ะ นี่ ชุดเดียวนะคะ อ่ะ ใครชอบกับแอดก็เอาไปวิเคราะห์ดูนะคะ ทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนาของตัวเราเองจริงๆนะคะท่านผู้ชมเนาะ อ่ะ ใครชอบก็มาตามนะคะท่านผู้ชมเอาไป จะว่ายังไงพิจารณาดูก่อนนะคะเนาะ อ่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีด้วยนะคะ